อัปเดตจุดรับส่ง Grab ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ต้องลงประตูไหนหรือรอประตูไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ ให้เลือกจุดขาออก รถจะมาส่งที่ชั้น สี่ ตั้งแต่ประตูที่ หนึ่ง ถึงประตูที่ สิบ ค่ะ สามารถบอกพี่ Grab ได้ด้วยนะคะว่าเราจะบินกับสายการบินไหน เขาก็จะส่งหน้าประตูนั้นเพื่อลดระยะเวลาในการเดินค่ะ และสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่พักหรือสถานที่อื่นสามารถลงไปรอที่ชั้น
สาม
หนึ่ง ประตูทางออกที่ สี่ จะเจอ
สี่
Grab Pick Up Point ค่ะ ให้เราเนี่ยสามารถเลือก Grab ได้และยืนรอตรงนั้นได้เลยค่ะ เขาจะมีห้องรับรองที่มีแอร์ให้นั่งรอด้วยนะคะ
ค่ะ
หากใครที่กำลัง plan เที่ยว plan ขอวีซ่าเชงเก้นหรือมีคำถามเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการขอวีซ่า
หรือ
สามารถเข้าไปสอบถามพวกเราได้ที่ YakTiaw .com หรือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ
อยาก
YakTiaw .com ได้เลยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามพวกเรา YakTiaw .com เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ และข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการขอวีซ่าค่ะ